สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Kayle ในตำแหน่ง support พร้อมกับ skin ใหม่ล่าสุดอย่าง psyops kayle และคลิปนี้ผมมีอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นการโกงเกมแบบ life hack นะครับ ซึ่งเวลาวาลัสง้างธนูแล้วเนี่ย ทุกๆคนอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าตัวละครเนี่ยจะเดินช้าลงมากๆ ซึ่งอาจจะทำให้ศัตรูเดินออกนอกระยะไปได้นะครับ แต่เมื่อมี Kayle เนี่ยปัญหานี้ก็จะหมดไปนะครับ ด้วยการใส่ skill สองของ Kayle skill เนี่ยจะเป็นการ heal ตัวเองแล้วก็เพื่อนที่เป็นเป้าหมายนะครับ และมอบความเร็วในการเคลื่อนที่แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันดูตลกอ่ะ คือแบบมึงมึงมึงชาร์จธนูใช่ป่ะแต่แบบมึงเดินไวไป เอ่อทุกคนซึ่ง combo เนี่ยฮะมันเกิดขึ้นในทางทฤษฎีเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ Let's go มาวันนี้ผมจะเล่น Kayle แบบ build sup จ๋าเลยนะ โดยไอเทมชิ้นแรกที่ผมจะออกเนี่ยก็จะเป็น Archangel Staff นะครับ ก็ขึ้นเป็นหินคริสตัลมาก่อนก็ได้ ในเลนเนี่ยก็ใช้ skill สามต่อไปก่อนก็ได้นะครับในช่วงแรกๆ เพราะเราเนี่ยจะต้องเก็บ mana ไว้กด skill สองคอย heal เพื่อนอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่ นั่นไง พูดถึงก็เข้าไปเลย ชิบกายละ โหป่ามา gank ด้วย อ้าว หิวเหรอ หิวเหรอโอเคผมได้คิวนะ เนี่ยฮะทุกคนดู Kayle ตอนแปลงร่าง เวลาผมจุติแล้วเนี่ยก็เดินโซนได้โหดขึ้นนะครับ เออ โดนไปดี เพื่อนมารอ gank นานแล้วมีวอร์ดไปนะเพื่อน อ่า นั่นไงมีจริง จบเลย ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ เอาละ เอ ดี ผม ulti ไปแล้ว เราทำได้แค่แบบขู่อะแบบผมไม่ยอมคุณนะอะไรอย่างเงี้ย แสดงจุดยืนให้เด็กมันดูไป พอเราได้ Lost Chapter กับ Tear มาเนี่ย คือเริ่มจะใช้ skill ได้เรื่อยๆแล้วนะ แล้วก็รองเท้าสักครู่ไป ก็ยืนล่อตีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเข้าจริงเหรอ <laughs> อ่า สไลด์มาอย่างนี้แต่ไม่กด stun นะ ลูลูเดินห้าวเกินไปเปล่าโหล อ้าว เอ ดี ผม ulti ไม่โดน แม่เจ้า เฮ้ย ไอเคมันเดือดจัดกี่ตัววะเนี่ย เกินมุยปุ้ย ตายก็ได้อะตายก็ได้อะอะ พอใจยัง <laughs> โห ทีม เอาลิฟก็ไม่ได้ด้วยเหรอ หยาบละเกมนี้ บอกเลยว่าหยาบจัด ไปการเลนบนที่เรารักกันเถอะเฮ้ย ไอ้แค่ยืนลอดเท้าอ่ะคุณผู้ชม โถ แน่จริงอย่าหนีสิ มานี่ มา อ้าว ไม่โดน คือ คือเมื่อกี้ใครเห็นก็ว่าตายนะเมื่อกี้ มันเหรอ เราเนี่ยแหละ อะไรอะเล่นมุกอะไรก่อน อ้าว ไม่อยู่งี้ตีป้อมชิวๆนะ เฮ้ย ไม่ชิวละ มังกรแตก วิ่งเลยเพื่อน ให้มันมา เป็นไง เอ ดี ผมแบบแชทตีเปิดอะแล้วจังหวะนี้เปิดเคเซนการ์ดมา เอ ดี ผมโดนเข้าครับ แล้วผมก็ อืม ulti คมๆไป ก็มาดิครับ รอดละเพื่อน เฮ้ย ดูทรงไม่รอดแล้ว เรียบร้อย แตก สวยพี่สวย สวย กูแตก อ้าว ก็เพื่อนห้าวไปยืนเอง สาช่วยให้รอดมาแล้วโถ ต่อไปผมก็จะออกเป็นรองเท้าเร่ง skill นะครับ จะได้ใช้ combo life hack กันได้บ่อยขึ้น แล้วก็ผมจะออกเป็น Harmonic นะครับ เวลาเราใช้ skill สองแล้วเนี่ยจะได้ heal แรงขึ้นไปอีก เผลอๆเนี่ยแรงกว่าอยู่มี heal ซะอีก กลางมีประเด็น ต้องมาแล้วจังหวะนี้ อุ้ย ตกใจหมด ไอ้เคสาย jump scare เหรอ ถ้าจะเล่นกันแบบนี้นะ ไปเล่น Dead by นะ ขโมยแบบนี้ก็แตกสิครับ เอาเหรอเจ้าก็บอกนะ จะได้ถอดกางเกง ไม่ ดาเดียสมา ถอยละ อ้าวเฉาบวกไม่เลิกเหรอ slow แล้วเข้าเลยเข้าเลย สวยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ ดี ผมจะแตกก็เอา ulti ไปเลยละกันภาษาฟุตบอลเขาเรียกว่า super save เป็นไง sup จัดไม่หิวคิวครับ แล้วก็มา save เอ ดี แทน โอ้ต้องได้รางวัลแล้วปะได้เราถอยนะ เอ้ยใจเย็นลูกพี่ได้เราถอยดีกว่า เออ เอาว่าเฉาไม่จบนะ ไม่เข็ดไงเข้ามางี้อีกแล้ว ลูกพี่เพนทิออนผมเข้าไปแล้วไง จะตายจะตายมันเหรอ ลูกพี่กูเนี่ยแหละ <laughs> เอา ulti ไป มังกรได้เดี๋ยวฮิวให้ <laughs> เลงไม่ถูกเลย โอเคเราได้ Harmonic มาแล้ว ตอนนี้ผมจะฮิวโหดจัดเลยนะ แล้วผมก็จะออกเป็น Staff of Flowing ทำให้คนที่ผมฮิวใส่เนี่ยจะได้รับค่าเร่ง skill นั่นเอง อันนี้เป็นไอเทมแบบทางเลือกนะ ถ้า เอ ดี เราเป็นตัวที่ต้องการ Attack Speed เนี่ย ก็ออกเป็น Ardent ก็ได้นะกำลังไปเพื่อน แข็งใจไว้ ulti โคมๆไป super save อีกแล้วว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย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 รอดแล้วก็กลับนะ อ้าวคาสดีนอยากจะบวกมากๆ ก็มาดีครับ เฮ้ยสวย พี่เพนผมกระโดดเข้าไปแยะ เอาเยอะเกิน มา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 บวกได้ เอาดิ ไล่ตีอ่ะ ไม่ใช่สายตีก็ต้องตีนะ ก็แฟดสายเลยอะครับ มามามาลักแฟดมาแล้วล็อก โอ้โห สวยจัด เอ้ย บิ๊กบอสมา ถอยเร็ว ถอยเร็ว อ้าว แล้วเฉาเข้าแบบนี้ก็ตายนะ โอเค สวย สวยจนต้องแบบยกนิ้วให้เลยอะดู Kayle heal สามร้อยกว่า โห อันนี้มีแค่ของสองชิ้นเท่านั้นนะ มันเปิดละ โห รักจะตาย ต้อง save ไว้นะ อย่างน้อยก็ยื้อ แต่ยังไงก็ตายดูจะทรงแล้ว <laughs> โอเค ตายจริง ได้เยอะได้เยอะ มา มีเอ็กซอร์นะ เรียบร้อยกำลังไปช่วยเพื่อน ไลแฮกวิ่งไปยิง สวย สวยโคตร มีคนหลงแฮะ ไปไหนล่ะ แฟดตามนะ สวย ตอนนี้ผมได้ flowing มาแล้ว อืม ต่อไปผมว่าจะออกเป็น Soul Stealer ดีกว่า ค่าเร่ง skill จะได้เยอะๆนะครับ ตอนนี้ แปดสิบแล้วนะ ไวจะจัด เอาว่าเฉา หนึ่ง วี ห้า ว่ะ ไม่ต้องสืบแล้วว่าแตกไหม <laughs> เฮ้ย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 ใครโดนอะสตาร์ติสวยนะหลักยิงตีไปโหโคตรสวย วิ่งไปเพื่อน เอาว่า แล้วเขาจะกระโดดไปไหนอีกแล้วน่ะ <laughs> เอานั่นไงจะตาย แต่ไม่เป็นไรนะ มีผมอยู่จะเอาอะไรไปตาย อืม ผมอะ main ก็ใช้ emote โอลาฟปัดไหล่โชว์ด้วยไง ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> toxic ชิบหาย ได้รับป้อมกลาง อ่า combo ละแฮก ดูดิ เดินไปจนแบบแอนิเมชันมันดูตลกอ่ะ เฮ้ย ดาเลียสสาย jump scare อีกคนแล้วเหรอ รอด้วยเพื่อน เออ เพื่อนจับสวยนะ มาเพื่อนมาละ พร้อมบวก รู้ๆเลย สวย โห คาสดินโคตรแรงเลยอ่ะ ยื้อก่อนเพื่อน เอาฮิวไป ว้าวซ่า ตอนแรกผมคิดว่าไซออนอ่ะต้องตายแล้วนะ แต่ถึกเกิน ส่งพลังบาลอนไปกลางนะ เฮ้ย อ่า ยังก่อน ยังก่อน อุ้ย โดน stun ล็อกสวย อย่างนี้โดนไคตายนะ มันเหรอ ผมเนี่ยแหละ เอาอะไรไปตีมัน เล่น Kayle sup ulti มาเติมสวยเพื่อน อ่า เราไม่ได้อะไรแล้ว มาเอา Elder ดีกว่า มีคนตามมาว่ะ ได้ปะเออ เดี๋ยวโซนให้โหดูคาสดินดิแรงมาก โอเค ได้ Elder ละ ไปเพื่อน นายวิ่งเร็วที่สุด เอาว่ะ flash ulti อ้าว จิบกาละ เอา ulti ไป เอ้า สตาร์ทเฉยคอยฮิวอยู่ข้างนอกละกัน ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ สวย เลนเน็กเหรอ อยากจะลอง test damage มากๆกว่าเพื่อน มาคาสดินด้วย เอา ulti ไปเพื่อน <laughs> ไซออนแบบยืนได้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ผมจบเลย ไม่ได้กลัวแพ้นะ เดี๋ยวไม่ได้คลิปมาทำคอนเทนต์ไงประเด็น จี จี ต้องได้ เอ็ม วี พี แล้วปะโห ไม่ได้แฮะ Kayle sup damage ยัง สองหมื่นอ่ะ โหดจัด ฮิวก็โคตรโหด save เพื่อนเนี่ยไม่ต้องพูดเลยว่าแบบมันคือที่สุดอ่ะ คือที่สุดในรุ่นแล้วอ่ะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Kayle Support สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เออ อีกอย่างหนึ่งคือขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์ในคลิปของแดมมัดด้วยนะครับ คืออันนั้นเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการทำคอนเทนต์ต่อไปของผมเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って。もうすぐ。